สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Euakarn Piwluang ตำแหน่งครูผู้ช่วย กศน.อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ดิฉันได้จัดการเรียนรู้ในโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมคลินิกคณิตศาสตร์ Math Clinic ผ่านช่องทาง Facebook Page และ YouTube Channel ซึ่งได้จัดทำวิดีโอการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชา พค 21001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนทั้งหมด 10 บท ได้นำโปรแกรม OBS Studio เข้ามาช่วยในการอัดบันทึกวิดีโอ ในรูปแบบที่เห็นหน้าครูผู้สอน และเห็นสื่อประกอบการเรียนรู้พร้อมๆกัน ซึ่งสามารถแสดงสื่อผ่านบนคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ เช่น แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ โดยดิฉันได้เลือกใช้การสอนโดยใช้อุปกรณ์เสริมก็คือ iPad พร้อมทั้งนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Good Note 5 ซึ่งสามารถขีดเขียนได้ขณะสอน เนื่องจากวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่ต้องคิดเป็นขั้นตอนและต้องแสดงวิธีทำ จึงมีความจำเป็นอย่างมากในการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งการจะนำหน้าจอจาก iPad เข้าสู่คอมพิวเตอร์ ต้องใช้โปรแกรม ApowerMirror เพื่อสะท้อนหน้าจอไปยังโปรแกรม OBS Studio และยังได้จัดทำหนังสือเล่มเล็ก หรือ Pocket Book ที่มีขนาดเล่มกระทัดรัด พกพาสะดวก และอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา อัดแน่นไปด้วยข้อสอบจำนวน 166 ข้อ ที่แสดงขั้นตอนวิธีทำพร้อมเฉลยอย่างละเอียด และมีสีสันน่าอ่าน โดยการออกแบบปกคลิปวิดีโอและปก Pocket Book ต้องสวยงามและทันสมัย โดยใช้แพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Canva ที่รวบรวมเทมเพลตสำเร็จรูปมากมาย และเครื่องมือต่างๆ ที่จำเป็น ให้ผู้เรียนลงทะเบียนผ่าน Google Form เพื่อรับเล่มแบบฝึกหัดสำหรับเรียนออนไลน์ และลิงก์ Facebook Page เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆ หรือติดต่อสอบถามโดยตรงกับครูผู้สอน อีกทั้งยังสามารถเข้าสู่ลิงก์ YouTube Channel ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ เมื่อผู้เรียนเรียนจบครบทั้ง 10 บท ก็ทำแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้บทเรียนออนไลน์ พบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจระดับมาก และผู้เรียนจะได้รับ Pocket Book สรุปบทเรียนออนไลน์ เพื่อสามารถนำกลับไปทบทวนและฝึกฝนเพิ่มเติม